คารวะครูทุกท่านครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อนางสาวนิรมล ทองชะอุ่มครับ ชื่อทางธรรมก็ผ่องทานธรรม เป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชน รุ่นที่2ค่ะแต่กำลังเรียนรุ่นที่3ด้วย แล้วก็เป็นนักศึกษาวิชชาราม เลขประจำตัวก็61056ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง กิเลสค่ะการเข้าใจกิเลสมากขึ้นทำให้มีความสุขมากขึ้น และก็ทำให้โปร่งโล่งจากกิเลสอะค่ะ ถ้าศึกษาทางโลก ป้ามนก็จบเอกจิต วิทยาและการแนะแนวอะค่ะ สรุปธรรม ของเอกจิตวิทยาและการแนะแนวอะเขาบอกว่า คนที่อยู่ได้อย่างมีความสุข คือคนที่แก้ปัญหาได้ ป้ามนก็แก้ปัญหาทุกอย่าง ด้วยอะไรที่เกิดขึ้น ก็แก้อะไรเกิดขึ้นก็แก้ พี่สาวกับหลาน เขาขัดใจกันเรื่องตู้เย็นป้ามนก็ซื้อตู้เย็นไปให้ เขาขัดใจกันเรื่อง ที่นึ่งอะค่ะป้ามนก็ซื้อที่นึ่งไปให้ ตอนนี้พอคราวครั้งที่3ป้ามนกลับมาแล้วมานั่งคิดมาทบทวนว่า มันน่าจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าพอเราแก้เรื่องนี้เรื่องโน้นเกิด แก้เรื่องนั้นเรื่องนี้เกิด ป้ามนก็เป็นคนมีความคิดและเป็นคนคิดอะไรก็ใฝ่เรียนอะค่ะ เหมือนสมัยก่อนป้ามนสงสัยเรื่องอะไรเราจะไปเรียนอะไรอะเรียนพละก็แล้วด้านร่างกายก็งั้นงั้นแหละ มันก็แก้ได้ไม่หมดอะค่ะ พอมาด้านจิตใจอีก แต่โชคดีที่ป้ามนได้มารู้จักกับอาจารย์หมอเขียวอะค่ะ ทำให้ป้ามนเนี่ย มีความสุขมากเหมือนข้อ114อะค่ะเมื่อวันที่10สายด่วนของป้ามนอะป้ามนก็อ่าน ข้อ114เสร็จ แล้วก็มาพูดสภาวะธรรม เหมือนกับ อาจารย์บอกว่าให้ฟังธรรมทบทวนธรรมย่อยธรรมะอะไรประมาณนี้ พอด็อกเตอร์ชาญชัย ท่านได้ยินป้ามนพูดไงในข้อ114ค่ะ แล้วท่านด็อกเตอร์ชาญชัยก็มาสรุปว่า เหมือนป้ามนว่าเลย คนไม่มีกิเลสไม่รู้จะเอาทุกข์มาจากไหนป้ามนเลยได้คิดว่าอ๋อการที่เราย่อยธรรมะให้เพื่อนฟัง คุยธรรมะกับเพื่อน ก็เหมือนเราไปฟังด็อกเตอร์ชาญชัยพูดอะค่ะ ทำให้ป้ามนโล่งโปร่งว่าอ๋อ คนถ้าพอไม่มีกิเลสนะเราไม่รู้จะเอาทุกข์มาจากไหนค่ะ ทำให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะคุณลุ ค่ะ
ข้อไหนนะคะป้ามน
ข้อที่114ค่ะคุณลุ
114เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน
เขาบอกว่าคุกที่แท้จริงคือกิเลส เป็นทุกข์ตัวแท้
อ๋อ
ที่คอยกักขังความทุกข์ และความชั่วในใจคนนะคะ
ค่ะนี่คือข้อ114นะคะที่ป้ามนกล่าวถึงค่ะ ตกลงถ้าใครมีกิเลสก็คือ เหมือนเข้าคุกนะคะเหมือนได้อยู่ในคุกเพราะคุกที่แท้จริงคือกิเลสนะคะ อันคอยกักขังความทุกข์เนาะทุกขังค่ะนี่ทุกขัง แล้วก็กักขังความชั่วไว้ในใจคนด้วยนะคะป้ามนแบ่งปัน สภาวะกับบททบทวนธรรมข้อนี้ด้วยนะคะข้อที่114ค่ะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะป้ามนเป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยดูแลน้องๆด้วยแล้วก็ คือทั้งปฏิบัติที่ตนเองแล้วก็ยังช่วย เหลือผู้อื่นด้วย เหมือนกับสภาพของ เล็มหญ้าไปพางเลี้ยงลูกไปพางนะคะ ค่ะสภาพนั้นนะว่าเราก็ปฏิบัติเราด้วยนะแต่เราก็ ดูข้างๆเลี้ยงลูกเลี้ยงน้องไปด้วยนะคะค่ะ อนุโมทนาค่ะป้ามน